วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานี่เอง ท่านทรงให้วันนี้เนี่ยเป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันที่พ่อลูกจะได้อยู่ร่วมกัน ก็วันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่าน ท่านทำเพื่อพวกเรามามากมายแล้วครับ เราก็ทำเพื่อท่านบ้าง เป็นคนดีต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม และก็ต่อเพื่อนร่วมโลก และนอกจากนี้ครับวันพ่อแห่งชาติก็อย่าลืมพ่อแท้ๆของเราที่เลี้ยงดูเรามาเป็นผู้ให้กำเนิด ถึงบางคนอาจจะไม่มีท่านให้นึกถึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เรานึกถึงใครก็ได้ที่เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามา ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือใครก็แล้วแต่นะฮะ ก็วันนี้ครับผมก็ได้พาอาม่าพาพ่อนะฮะไปกินข้าวนะฮะ แล้วก็เลี้ยงข้าวท่าน ท่านก็ไม่ได้อยากกินหรอกผมอยากกิน <laughs> บาร์บีคอนเออผมอยากกิน ก็คือเรียกได้ว่าทุกวันเป็นวันลูก <laughs> ก็วันนี้นะครับผมได้ทำคลิปกับพ่อเป็นการบอกรักพ่อแท้ๆของผมแบบกวนตีนกวนตีน
สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งทำดีเพื่อพ่อมาครับ ป๊าเนี่ยเจมส์ทำดีเพื่อป๊า
นี่มันตัวดีนี่
ก็ทำดีไง
หึ
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย ทำไมเนี่ย
ผมลากพ่อ
หึมันต้องผมรักพ่อ
เป็นไงกันบ้างครับกับมุกบอกรักพ่อแบบเขินๆนะฮะสารภาพเลยครับผมไม่เคยถ่ายคลิปวิดีโออะไรแบบนี้กับพ่อมาก่อนเลยนะฮะเป็นครอบครัวที่เขินๆกันไม่ค่อยพูดกัน แต่รู้ว่ารักกันครับ ก็สำหรับวันนี้ครับอย่าลืมบอกรักพ่อนะใครบอกรักพ่อแล้วก็มาบอกใต้คอมเมนต์นะใครทำดีเพื่อพ่อเป็นลูกที่ดีเพื่อพ่อกราบพ่อก็คอมเมนต์กันได้นะฮะว่าทำอะไรแล้วหลังจากวันนี้ครับขอให้เป็นคนดีเช่นเคยนะรักพ่อทุกวันครับบ๊ายบายครับ